โอเคครับ ก็ขอสวัสดีน้องๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมทุกๆท่านเลยครับ โอเค วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับที่ ที่พี่ต้องนะครับ พยายามทำ Give Me Five นะครับ ตอนนี้น่าจะเลยหนึ่งเดือนแล้ว ทำมาวันละหนึ่งคลิปหนึ่งคลิปหนึ่งคลิป วันไหนไม่ว่างก็อย่างที่บอกครับ เราก็จะทำ ล่วงหน้านะ โอเค วันนี้วันนี้ว่างเราก็เลยทำอีกหนึ่งคลิปแล้วกันเนาะ มาลุยกันในเรื่องของอืมเอาเรื่องอะไรดีวันนี้น่าจะเป็นเรื่องของสถิติแล้วกันนะครับ จริงๆสถิติเป็นเรื่องที่ยาวมากเลยนะครับ แต่พี่ต้องขอ เอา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 แค่สั้นๆของมสองพอนะครับ ที่ต้องใช้นะครับมต้นพอนะครับ จริงๆสถิตินะครับ จะมีไปโอ้ลิ้นพันต้องมีไปถึงมปลายด้วยนะ โอเคนะ ไปถึงมปลาย เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากนะครับ เราเอาแค่ของมสองก่อนสถิติของมต้นก่อนนะครับ โอเค เราไปลุยกันเลยเนาะโอเคครับ มาอย่างที่บอกครับสถิติมันเป็นเรื่องใหญ่นะ เรามาลุยของแค่สถิติมสองนะ ถ้าพร้อมแล้วเอายัง มาลุย ขอนับเวลาถอยหลังแป๊บหนึ่งนะใจเย็นนะครับ โอเค พร้อมนะโอ้ยโอ้ยยัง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  โอเค นับเวลาถอยหลังนะครับ ห้า สี่ สาม เรื่องสถิติ action ไป โอเคครับ มาสถิตินะครับ statistic นะครับ เราเรียนตอนมสองนะครับ เขาก็เรียนแค่เรื่องเดียวเพราะค่ากลาง จะบอกว่าค่ากลางในโลกนะ มีมีเยอะมากเลยนะ แต่ในเรื่องของมสองมีแค่ประมาณ สามสี่ ตัวอะไรเงี้ยครับ ไม่เยอะครับ มาเรามาดู เออ แต่ถ้าใครดูแล้วแบบไม่เข้าใจมีรายละเอียดนะครับ เป็นวิดีโอสรุปไม่น่าเป็นสองวันมั้งสอง day นะ โอเค เพราะฉะนั้นพี่ต้องก็ขออนุญาตแบ่งครับ เป็นข้อมูลที่ไม่แจกฝั่งหนึ่งกับอีกอันหนึ่งแจกคำว่าไม่แจกเป็นยังไงก็คือเขียนมาเลยตึ๊ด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 แต่ก่อนทำมันต้องเรียงก่อนนะ แต่ถ้าเป็นแจกก็เนี่ยครับ อย่างอย่างอย่างนี้ตัวอย่างสีเขียวๆเนี่ยเห็นปะ โอเคไหมก็คือเป็นตารางสวยงาม โอเค x bar ครับจะมีสูตรก็คือ sigma x ส่วน n sigma x ก็คือผลรวมนะครับ n คือจำนวน มัธยฐานก็คือสูตรว่า n บวกหนึ่งส่วนสอง สิ่งที่ได้ไม่ใช่คำตอบนะครับ มันคือตำแหน่ง โอเคครับ โหมด มัธยฐานคือ median นะครับ โหมดก็คือดูที่ซ้ำเยอะที่สุด โอเคไหม ส่วนมากโหมดมันจะใช้กับข้อมูลที่เชิงคุณภาพนะครับ มัธยฐานใช้กับข้อมูลที่มันกระโดด x bar ใช้กับข้อมูลที่มันใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆกัน โอเคนะครับ x bar c นะครับ x bar c ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมครับ ก็คือ n หนึ่ง x bar หนึ่ง n คือจำนวนนะครับ n สอง ก็คือมีหลายกลุ่มอะครับ x bar สอง บวก n สาม x bar สาม จริงๆมันไปได้เรื่อยครับ มันมี สิบห้า กลุ่มก็ถึง n สิบห้า นะ ก็เป็น n หนึ่ง บวก n สอง บวก n สาม แต่นี่มี สาม กลุ่มแล้วก็นั่นไป โอเคนะครับ ต่อไปครับ x bar ถ่วงน้ำหนักก็คือ weighted เนี่ย w นะ ก็คือเป็น จะเปลี่ยนจาก n นะ เป็น w หนึ่ง x หนึ่ง ไม่เป็นไม่ n x bar x bar แล้วเป็น x หนึ่งพอ อย่างเช่น ค่าเฉลี่ยของการสอบนะครับ ก็คือของเด็กคนคนหนึ่งเงี้ยมีการสอบเก็บคะแนน มีการสอบปลายภาคกลางภาคอะไรเงี้ยก็เป็น ดับเบิลยู หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยว่าไปนะ ดับเบิลยู หนึ่ง จิตพิสัยเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ ดับเบิลยู สอง เอ็กซ์ สอง อะไรเงี้ยครับ พี่ก็จะเขียนติดบาร์เนาะ ต่อไปบวก ดับเบิลยู สาม เอ็กซ์ สาม ตีสักสามอันพอ แล้วก็ ดับเบิลยู หนึ่ง บวก ดับเบิลยู สอง บวก ดับเบิลยู สาม อะไรเงี้ยครับ โอเคสามนาทีต่อไป มาดูฝั่งขวาฝั่งแจก อย่างที่บอกฝั่งแจกก็คือเนี่ยครับ อันตรภาคชั้นสวยงามเลย โอเคไหม จากสูตรครับ sigma fx ส่วน n ครับ f คือความถี่เนี่ยครับ นี่คือ f n คือจำนวนทั้งหมดเนี่ยครับ ทั้งหมดเนี่ยครับ n เท่าไหร่ก็ว่าไป เอามาบวกกันทั้งหมดนะครับ ต่อไปครับ x ตรงนี้ครับ คือจุดกึ่งกลางครับเนี่ยครับ เรามาหาจุดกึ่งกลางเนี่ยครับ นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นไอ้จุดกึ่งกลางคือสาม อันนี้อะไรหก หก เจ็ด แปด อันนี้ก็แปด โอเคไหมสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นี่คือจุดกึ่งกลาง และอีกอันหนึ่งอะไร สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด โอเคไหมเนี่ย เสร็จแล้วเราก็เอา f คูณ x โอเคไหมสองคูณสามได้เท่าไหร่ว่าไปแปดคูณหกได้เท่าไหร่ อันนี้คูณกันแล้วได้เท่าไหร่บวกนี่แหละครับคือ sigma fx แล้วหารด้วย n ตรงนี้จบละ ต่อไปครับสองนาทีสุดท้ายครับ ต่อไปมาตรฐานฝั่งนี้มีสอง step ครับ ก็ก่อนอื่นใช้สูตร n ส่วนสองก่อน n ส่วนสองก็คือว่าเอาจำนวนทั้งหมดหารสองดูซิว่าเรามีญาติเท่าไหร่ มีเพื่อน มีเตียงเท่าไหร่ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเรามาหาความถี่สะสมด้วยครับ โอเคนะ อันนี้คือ เอฟ สี่ อันนี้ก็เป็นสองโอเคไหมอันนี้เอามาบวกกันเลยสองบวกหกก็เป็นแปดอันนี้เป็นสิบหกอันนี้เป็นยี่สิบเพราะฉะนั้นเราหา n ส่วนสองก่อนว่าเรามีเรามีเพื่อนเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็จะต้องดูจำนวนเตียงตามนี้ครับ ใช้สูตรนะครับ มาตรฐานจริงๆครับ ก็คือ L บวก I วงเล็บ n ส่วนสองลบ sigma เอฟ แอล ส่วน เอฟ เอ็ม รายละเอียดไปดูในคลิปนะครับ โอเค ต่อไปครับโหมดฐานนิยมครับ ฐานนิยมก่อนอื่นเราดูดูชั้นที่ fever เยอะเยอะสุด fever fever ก็คือชั้นนี้ครับ fever เยอะสุด เราก็ล็อกชั้นนี้มันไปลด โอเคไหม ก็ใช้สูตร L บวก I L คือขอบล่างนะครับ I คือความกว้าง ความกว้างเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถูกไหมหก เจ็ด แปด เก้า สิบ เพราะฉะนั้นห้าเท่ากัน โอเคไหม อันนี้คือ ดี แอล ส่วน ดี แอล บวก ดี ยู จะจบแล้วครับ ดี แอล คือ difference lower เนี่ยครับ อันนี้นี่คือ ดี แอล เอามาลบกันเลยครับ เป็น สอง ครับ นี่คือ difference upper ครับ เอามาลบกันเลย เอาแปดลบสี่ก็เป็น สี่ แล้วก็แทนค่าจบ โอเคนะครับ สถิติพี่ขอจบเร็วเห็นไหมเร็วกว่ากำหนด โอเค